ตัวนี้จะเป็นรุ่น KV ค่ะพี่ๆค่ะ KV ก่อนนี้จะเป็นงานฝ้ายใช่ไหมคะเป็นงานฝ้ายนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานบาติกค่ะพี่ๆนะครับเป็น printed บาติกเนาะเป็นงานคอบัวปลายแหลมค่ะพี่ๆนะฮะแล้วก็ลายสวยมากตัวนี้นะครับผมได้ไซส์34 จนถึงไซส์44 อกจริงเท่าไหร่รับเท่านั้นค่ะพี่ๆนะครับผมเนี่ยคือเลิศมากนะสีมา 3 สีอีกแล้วค่ะพี่ๆนะครับผมรหัสจะเป็น KV นะฮะตามด้วยหมายเลขเนาะแล้วก็ตามด้วยไซส์อกของพี่ๆนะครับผมราคาเดี๋ยวน้องเปิดให้แบบรัวๆเลยนะครับผมเอาแบบน่ารักน่ารักเนาะพี่ๆเนาะ พร้อมนะคะพี่ชาลีผู้ชายไซส์42นะฮะเดี๋ยวน้องลองเช็คให้จ้านะฮะ KV41 ก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะเอาสีเหลืองนะฮะโทนนี้นะครับชมพูในหุ่นเดี๋ยวน้องจัดให้ค่ะพี่ดวงดาวนะฮะรหัส KV41 ค่ะตามด้วยไซส์34 จนถึงไซส์44 เอา 472 บาทค่ะพี่ๆนะฮะ 472 บาทอัดกาวด้วยจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีค่าจัดส่งค่ะพี่ๆค่ะ KV41 ค่ะสีเหลืองนะฮะถัดไปค่ะ หมายเลข 40 ค่ะพี่ๆนะครับเป็นโทนสีส้มนะครับเอาส้มตัวนี้ไปก็ได้นะครับผม